สปริโสพิกเวกุเลสยายะมโนหุโนสนัตสัตัญญาอิตาญะสุขายะโหตีสัตตบุรุษคนดีคนประเสริฐเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเกิดขึ้นในตระกูลใดยอมเป็นไปเพื่อประโยชน์เป็นไปเพื่อความเกื้อกูล เป็นไปเพื่อความสุขแก่สนทั้งหลายมาตาวิตุนางอัตฐานะฮิตาญะสุขายะยอมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่มารดาบิดาทั้งหลายพุตตทาลัสสะ อัฏฐาญาหิตาญาสุขาญายอมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลแก่บุตรแก่ภรรยามิตะมัจจานังยอมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่มิตรญาติสาโลหิตแก่มู่ญาติทั้งหลายทาสกัมมะกระโปริศัตสิ อัฏฐานญาหิตาญาสุข,ขาญายยอมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลแก่คนผู้ทำงานแก่คนหับไสแก่ผนักงานทั้งหลายทั้งปวงสมณะพรามนังอัฏฐาญาหิตาญาสุข,ขาญายยอมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแกบ่บรรพสิทธ์ทั้งหลาย หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงตัดอีกว่าใสยะถา,าปิพิกเวมหาเมโคสภะสักสัพะสัะศา,านิสัมปาเทนโตกแปลว่าเปรียบเหมือนกันกับมหาเมฆมหาเมฆใหญ่ที่ตั้งขึ้นเหตุให้ฝนทั้งหลายตกลงมาฝนทั้งหลายเหล่านั้น ยอมเป็นไปเพื่อประโยชน์เป็นไปเพื่อความเจริญงอกงามแห่งมูกลามูเขาหน้าทั้งหลายสันดผู้ค้นผู้ดีผู้ประเสริฐเกิดขึ้นมายอมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแกส่สนทั้งหลายดังที่กล่าวมาสันนั่นเหมือนกันพวกเขาทั้งหลายได้มาทำคุณงามความดี มาทำทักกินานุปทานได้องค์พยยอดแก้วถามว่าความดีที่พวกเขาอุทิตให้เพิ่นนี่จะเหตุให้เพิ่นไปสู่สุคติบอเพราะคนโดยทั่วไปเมื่อทำบุญละอุทิตหาแด่ผู้ลวงหลับโดยหวังว่าผู้ลวงหลับนั้นจะได้ขับบุญกุศลเลยไปสู่สุขติแต่ว่าองค์พย,ยอดแก้ว หรือคู่บาอาจารย์อื่นๆก็ตามองค์พยรดยแก้วเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยปุญญาพิณิหารญาทานใหญ่พยรดยแกวข้อนี้เป็นผู้เจริญด้วยหนึ่งอายุวุฒโธแม่เป็นผู้เจริญด้วยอายุเพิ่นดำลงอยู่เก้าสิบเอ็ดปีเก้าสิบเอ็ดวัน และบวชเขามาเป็นพระภิกขุเจ็ดสิบเอดพันษาเพิ่นบวชตั้งแต่เป็นสามเณรตั้งแต่อายุสิบสามปีบ่เคยได้สิบยักเถือ่อฐานนับตั้งแต่บวชเป็นสามเณรแมนตกอยู่เ,เกือบแปดสิบปีนี่นับก็การบวชสามเณร นี่เป็นผู้เจริญด้วยอายุอายุอุทโท่นเป็นผู้เจริญด้วยปุญญาอุทโธเจริญด้วยบุญเป็นผู้มีบุญญาอภินิหารอาตามาเคยเล่าประชาชนเขตบ้านนัก,กลาเมืองสองคอนประชาชนเขตนั้นบางครั้งเอิ้มญมยะทานใหญ่องค์พยอดแก่ว่ายาทานหมื่นเมฆ ญาทานแสนสุขอันนี้ก็ด้วยเหตุผลบุญญาพิริหารของญาทานว่าในสมัยที่เพิ่นยังเป็นญาทานอยู่สวรรค์นเขตอัตมาก็ยังอยู่พุทธเพราะได้เคยอยู่น้ำยาปูใหญ่องค์พยอดแเกี่ยวตั้งแต่ปีเกสบสาจนถึงปัจจุบันยอมหู้ยอมเห็นเพิ่นว่า ญาทานใหญ่องค์พย,ยอดแก้พ้นเป็นจังใดในครั้งหนึ่งนี่มันฝนแรกงมันแห้งมันแล้งห้อนเหมือนกันกันกบปัจจุบันนี่แหละแต่ว่ามันห้อนในช่วงช่วงเดือนแปดเดือนเก้าดำหน้าเหลือหน้าหนองแล้วสำร็จยังนานโนนแต่ฝนบบตกแหง้แหงแลงหน้าหนองก็จนแหง้งแตกขาดปูปลาขอนเคิ้นว่างตายหาด กบเขียดไห้หาหนำบ่มีประชาชนอาศัยฝนฝ่าสนลทายักษิไปเหิษอย่างนดก็เลยภาคกันไปว่าไปนิมนต์ญาติหานมาสูตรขอฝนกับบรรมานิมนต์เอาเพิินไปกับภากันตกแต่งเห็ดเหมือนกันกับเห็ดอุ่นไม่ออได้ถวายทานถวายตักบาตรถวายทานถวายอาหารเพลในภาคบายกั นิมนุนผลสูตรกับผสมสูตรพ่แจ่สูตรจบนะมืดฝ้ามัวฝนมาเมฆตั้งขึ้นฝนตกอยู่ในตลอดภาคภาคบ่ายนะ่ะน้ำเต็มไฮเต็มหน้าตอนกลางคืนมันตกอีกตกทั่วเมืองสองคอนนะฝนตกใหญ่ตอนนั้นเขาเอยเลยเอิญนยาทานนะยาะนทานหมื่นเมฆเ่าทานแสนสุข หลงังจากนั้นต่อมาเราซิมกัมย์ยปทานอาตมาพูทานไปสูตรปีสังจากว่าเขาเอืน่นยนี่ทานหมื่นเมฆเนี่ทานใหญ่พยอดแก้วพ่าวคอยก็บพ่ได้สูตรยังหลายกาสูตรมุงคุณมังคละสูตรสูตรเมตตาสูตรสูตรรัตนสูตรแล้วก็สูตรคัดหาพิรุณศาสตร์ไม่เอา แล้วก็ต่อท้ายด้วยคาหาพญาประอคอคนแต่ก่อนจะสูตรต้องแผ่เมตตาก่อนคนแผ่เมตตาไปในสัตว์ทั้งหลายและสูตรอันนี้ญาณยัย็นเป็นผู้เจริญด้วยปุญญาพินิหารเน้วยเจียงว่าปุญญาวุตโธคุณวุตโธจเจริญด้วยคุณ คุณของยน่ยปูญายองค์พยอดแก้วนี่อาตมาเวา่วาเวา้วาวบเบิดคันซีแฮว์วแต่คุณที่ได้กล่าวตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคุณคือพรหมวิหารธรรมพรหมวิหารธรรมแปลว่าธรรมของผู้ประเสริฐคุณธรรมของผู้ประเสริฐผู้ได้ก็สามารถจเจริญให้เกิดนี้ในตนได้เดิม โมเนแต่องคพยอดแก้วองค์พยอดแก้วมหาห้อนเท่านี้พิจะเลิญให้เกิดมีในเผนเองอาตมาอยู่นเพิ่นอยู่ตลอดอยู่เรื่อยๆออัตมากับพวกคยโดนถือผนหายนักเถือย่นปูใหญ่พยยอดแก้วเนี่ยพวกคยหายอัตมาจักเถื่อนนะนับแต่จำความได้ได้เคยได้ยินผลวอาคำหนึ่งไปลงอุปโสถ เราไปว่าเรื่องสีสามมหาวิทยาลัยแขวงสวรรคเขตตอนนั้นเมื่อหลายปีก่อนเกือบเกือบเจ็ดแปดปีก่อนเกือบสิบปีก่อนวน่ธธาในสงเลยเนี่ยพุธานก็เลยมีความคิดนะนึงอัตมาข้าน้อยเนี่ยคนมีความคิดอีกแบบนึงเลยไปเสียงดังแนยข้าน้อยในกลางอุโบสดเนียปูใหญพ่พยอดแก้วเมื่อวัดเรเพูนก็เลยว่า โอ้ดับลงมันหายข่อยเืือนี้พนวาที่จริงเข้าเ,เป็นไปเสียงดังนะก็บกเคยได้ว่าเปินหายอตาตมาจากเถือ่ออันนี้ก็สสำหรับกับตัวอัตมาตเองเซนยูก็เผิดทีนี่ยัปปูใไหเ่เขานี่ยพลเจริญด้วยพุวิหารธรรมอย่างไรหนึ่งคุณธรรมของผู้เระเสด็ข้อที่หนึ่งเมตตา เมตตาแปลว่าความหักความแพงความปรารถนาดีสองกรุณาความอิดูตนสงสารเมื่อเห็นผู้อื่นเป็นทุกข์สามมุทิตาความยินดีส่งเสริมสนับสน,นุนสี่อุปเปกขาความวางใจเป็นกลาง วางใจเป็นกลางตามธรรมองค์พยระยอดโดยทั่วไปดีพนมีเมตตาความเมตตาพนนีทุกทุกองสัมผัสได้ญยาทานคูบาอาจารย์เ็าบอกเวลาเข้าไปใกล้องค์พยระยอดจะผูซึกเป็นมิตรมีความอบอุ่นมีความสุขเหมือนไปใกล้ผูเป็นแต่หักเป็นแต่แพงทุกทุกคนอย่าเข่าใกล้ญาทันใหญ่ องค์ะยอดแก่เพลินมีคุณธรรมคือคือเมตตาความขักความปรารถนาดีแมนตผ่ผูที่เฮ็ดให้เพิ่นหาเรื่องเพิ่นในบางครั้งก็มีคือกันหาเรื่องเพิ่นกล่าวโทษเพิ่นในสิ่งที่บ่เป็นจริงมีคนมาฟ้องมีคนมาเว่าว่าเาล่าว่ากัญญทานเราหาเรื่องยะทานจังสั้นจังสี่ เน่ทา,านพนจะบอกวกโกรธบวกเขียดคนไม่แต่ว่าแล้วแต่กรรมแล้ว응แต่กรรมไผ่กรรมมันพนจะวา่าสงสัตว์อัตามาก็ได้เขาบอกคนตัวน,นี้คือกันบัดได้ยินเรื่องได้ยินเล่ายั่งเครื่อกันแล้วแต่กรรมเออใส่สูตรพนก็นสบายใจไปานะเจนี่ความการุณา ข้อที่สองกรุณาคุณคุณคือความอุดูตนสงสารเห็นผู้เอินตกทุกได้ง่างยยาผบ้ทานเท่านี้เป็นอย่างผลจริงไปบำเพ็ญคุณที่วันเว้าอยู่ตลอดคุดนำบอกอสาลาแต่งบักคาไต่เต่าปั่นเบา่าลอลอ้ลอมคนสางผู้สนัวะพ่อญาติสางนักปาดสังสอนชีมทมอาศัยคุณธรรมคือความกรุณาในจิต ในใจไปเห็นประชาชนลำบากในการไปการมาไปสร้างพุททางให้เขาไปเห็นประชาชนเขาแหงเขาแหลงเขาอึดหน้าไปสร้างส้นประทานให้เขาไปคุดน้องสะให้เขายามแหลงมานำส่างหน่วยเดียวแหงกันไปเปลี่ยนกันตักหน้าโอ้ยตนเด้ไปเจาะหน้าบาดานให้เขายาทานนั่น เป็นผู้เริ่มต้นได้จนนี่นะครูบาอาจารย์เห็นปฏิปทาในก็เ็ดตามอย่างครูบาอาจารย์ทั้งนักคนหลวงเขาหนึ่งก็พากันเหตหลายตามปฏิปทาของคนอาศัยความกรุณาของ้นนั่นแหละไปเห็นโรงพยาบาลห้องหมอคนเจ็บคนป่วยมันหลวงหลายบ่มีฮอดนอน,อ,นอยู่บนนอนไปสา่งโ้งหมออาศัยความกรุณาของคนทีนี่คุณทำข้อที่สาม มุทิตา่นมีมุทิตาทำคำว่ามุทิตาแปลว่าส่งเสริมยินดีส่งเสริมยินดีจากไหนเมื่อเห็นคนอื่นได้ดีคนอื่นประสบผลสำเร็จคนอื่นเก่งคนอื่นมีความสามารถคนอื่นมีความหูมีคุณความดีส่งเสริมมนุษย์โดยทั่วไปนี่เมตตากันได้อยู่คือหักกันแพ่งกันโดยเฉพาะ ญาติพี่น้องคนไก่ซิดหักกันแพ้กันออแล้วก็มนุษย์โดยทั่วไปกับมีความอีดูกูหน้าเหมือนพวกเข้าเห็นยาาฝนตกน้ำถ่วงไฟไหม่ยังก็ไปช่วยเหลือกันบริจาคเหมือนกันครับญาป่าใหญ่ทั้งสองคนเป็นประธานบูนิธิช่วยเหลือคนถุงาหญ่ญาป่าใหญ่ผู้ทรูมิสวรรค์ญาป่าใหญ่ซิสเหลียวอาศัยความกรุณาไปช่วยเหลือแมนบอก โดยทั่วไปมนุษย์เรามีความเมตตามีความกรุณาซึ่งความกรุณาหน่อยกรุณาหลายเหล่านั้นแสดงออกมาธ่ขันกระทำทีนี่คุณทําข้อที่สามคุณทําข้อที่สามโตมุทิตาตัวนี่ยากกว่าข้อสองเบื้องต้นเพราะว่าคนเฮานี่เมื่อเห็นคนอื่นดีคนอื่นประสบผลสำเร็จ ยากที่จะยินดีได้ส่วนหลายจะเป็นอย่างไรอิสฉาและวก็คัดขวางกันคุณทำกับกิเลสมันจะมานำกันคุณทำกับกิเลสเนี่ยมานำกันต้องมีสติอย่างมีความเมตตานี่เมตตาเป็นของดีทาขาดสติความเมตตานั่นก็กลายเป็นความตัณหาสิเนหากลายเป็นความหักใครผูกพัน กรุณาก็เหมือนกันต้องมีความการุณาและมีสติหาขาดสติย่ำใดกิเลสเข้ามาเลยมุทิตาก็เหมือนกันกิเลสมันมานำกันคู่กันก็มุทิตาคืออิจฉาตัวกิเลสตัณหาคืออิจฉาย่านผู้อื่นดีกว่าตนเองบ่อยากให้ผู้อื่นเลิศกว่าตนเองบ่อยากให้ผู้อื่นเด่นกว่าตนเอง เมื่อเห็นคนอื่นดีเด่นประสบผลสำเร็จจิตอิจฉามันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคุณทำรรขอที่สามยัตฐันใหญ่องค์พยรดยแก้วข้อนี้บม่มีหรือมีก็น้อยเป็นยังจึงว่าเพิ่นบมีเพราะพินบกคอยสแสดงอาดามาอยู่น้ำเพลินหลายสิบปีนี่เนาะตั้งแต่เป็นสามเณรจนมาบวชเป็นพระ อยู่นำเพิ่นตอนงานศพญาทานอา่านในปี2003ญาทานรักคำอา่านเพิ่นกับไปดึงแขนไปไม่ออกไม่ออกเมื่อนี่คอยสิให้ลูกชายลาคอยเทศเดินลูกชายกกเพิ่นแต่เมีนยนญาทานรักคำสมบูรณ์เพิ่นเอิ่นอัต,ตมาล,ลูกชายลากระเพิ่นเป็นผู้เอาบวชในปี1099คอยสิเอาลูกชายคอยบวช และพริีมาปีเก่าปีสองพันสามญาติหลักคำอาจสุภโทห้อยหกปีกะลักสังขารเพิ่นยกย่องสนับสนุนในความสลาดของเพิ่นอย่างหนึ่งทีจะให้ลูกเต่าสิทธิโยมผสมอ,อยู่น้ำเพิ่นก็เพิ่นส่เนงเสริมเขาส่งเสริมผสมสมเน,น็องค์ใดที่มีความหมู่ความสามารถองค์ใด เห็นเวียกเห็ดงานได้พราะธาตเนี่ยพันจะหักผูแห้งพ่นจะแพ้งผูใส่พ่นเป็นยังสั้นคุณทำคือมุทิตาเนี่ยพอทานหลายหลายอาตมาได้ไปเฮียนปริญญาโทนี่นะได้ย่นผ่าป่าญนทานใหญ่องค์พยอดแก้วบอกสมบูรณ์นะเนื่อญานลักคำสมบูรณ์เจ้าคณะแขวงสวรรค์เขตพระเจ้าเจ้าเห็ดผ่าป่าเห้ดําลงมันเดือดมันไปเฮียนปริญญาโท กระพากันเห็ดผาป่าจบปริญญาโทมาเสิเฮียนต่อปริญญาเอกก็มาเห็ดผาป่าจบอนุปริญญาเอกแล้วเฮียนต่อปริญญาเอกเนี่ยปูใหญ่เข้าพนว่าเป็นประธานเองตอนนั้นพนกับเงินบ่วหลายเนี่ยปูใหญ่เฮาเนี่ยโมีเงินเนยตอนนั้นพนเอาเงินให้ห่อยเหรียญพนก็บเาหยอกไม่ออกขั้นนำลรมันซิกเลยไปเหยียบหมามันเดอพุพนอันนี้ว่าคอตลกน้อยหนึ่งเนาะ ขนานวน,นเเบวหยอกนะโอ้พอทานสิเอากนนนั่นบอะกาจังหวัดไเฮียนจบย้อนพ่อแมงคู่วาอาจารย์โดยเฉพาะองค์พระยอดแก้วเออแทานรักคำสมบูรณ์เพิ่นเป็นรักผายคู่วาอาจารย์นั่นี่คุณทำตัวนี้คือมูีิตาที่นี่อุปเปกขาความวางใจเป็นกลางผู้เห็นตามความเป็นจริงปล่อยให้มันทำเป็นผู้จัดการ อันนี้เนี่ยปุญญิ่นมีคุณธรรมเหล่านี้คุณธรรมอันประเสริฐซึ่งเข้าสามารถสร้างให้เกิดขึ้นได้ทั้งทุกทุกคนเมตตาหักกันแพงกันกรุณาอิดูสงสารกันมุทิตาส่งเสริมสนับสนุนคนดีอุปเบกขามีปัญญาผู้เห็นตามความเป็นจริงบอไปคัดขวางธรรม ว่างใจเป็นกลางได้คุณธรรมอันนี้เป็นคุณธรรมอันประเสริฐผู้ใดเจริญให้เกิดมีในตนไม่ออกตายปุ๊บไปเกิดในภพมโลกผู้ใดทำทานผู้ใดรักษาศินตายไปไปเกิดได้แต่หอดสวรรค์ในสวรรค์หกชั้นผู้ใดมีศีลให้ทานได้เกิดได้มนุษย ผู้ใดมีศีลไหาทานและก็มีศีลแปดไปเกิดในสวรรค์แต่ผู้ใดเจริญซานได้ซานได้ญาณมีฤทธิ์มีเดชซานยังบทเสื่อมและ,จะเจริญเมตตาพุมีิหารสี่ประการนี้ตายปุ๊บไปเกิดในพรมโลกเลยเป็นพรมโลกสั้นสูงคุวูวาอาจารย์เห้าผู้คนเจริญคุณธรรมสูงกว่านี่ก็มี สูงยิ่งขึ้นไปก็่าเด็กก็คือละความโลภความโกรธความหลงบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เข้าสูพ่พระนิพพานเพราะฉะนั้นคุณขององค์พยอดแกล้าหลายประกาศและกาศต่อมาเป็นธรรมะวุธโธเจริญด้วยธรรมยังปูใหญ่เฮ้านี่จบมหาประโยคเจ็ดมาปโยคแปดและ้กะ็เก่งตอนสมัยพนเป็นพระ มหาใหม่ๆนี่ไปเห็นญาฐานลักําอาจสูตรแต่ปฏิโมกอายุแปดสิบปีแล้วยังมาสูตรปฏิโมกอีดูตนญาฐานลักําอาจมากุิทองเอาเบิกทองปฏิโมกชาเจ็ดหมื่นบางคนนี่ทองเป,ป็น,นปียังบ่ได้ปฏิโมกนะยังปูใหญ่ยพยอดแก้วฮ้อนีเน่ะทองชาเจ็ดหมื่นอันสูตรมุ่นสูตรอี้ยังทั้งหลายนี่ยังปูใหญ่เป็นสูตรได้หลาย แต่พ่นเนิ้นพจมาสูตรพ่นเบิงกาละโอกาสเวลาพ่นสูตรพอประมาณแต่ว่าเพ่นเองพ่นจื้อได้หนี่เด้ึงบทสูตรต่างๆสูตรมุ่นหน่อยมุ่นกลางออทําไม้ทำวาจจางให้ปูใหญ่พอนยอดแก่ได้แล้วก็ทรงปฏิโมกข์พาอมีความสามารถพิเศษอีกพ่นน่ะคือเบิงข้าวหนึ่งละเป็นอย่างในสมัยก่อนนี่หีบศพนี่บ่มีการตัดลาย บมว่าได้ซับลายหีบซพเพิินไปเบิงอ,อยู่ทั้งฟังของราชสาณาจักรไทยไปเบิงเขาเห็ดเถื่อนหนึ่งมาซับเลยจําเถื่อเดียวนะมาซับลายต่างๆเห็ดหีบซพแย่แม่ดกนี่แม่แม่าดกพอเถ่าแม่ของญาพอเถ่าไกสอนพรมีหารแล้วกับแม่ของญาพอเถ่าใหญ่หนุหักคุ้มสวรรค์ เนปูใหญ่พอยอดแกเพนกับไปซับลายไปซับลายให้ยอนคุณอันนี่เนื่อพอเถ่าใหญ่หนูหักภูมิสวรรค์เนื้อฐานใหญ่พนเทศและกับล้มกันพนกับว่าตลอดว่าเรื่องคุณธรรมเนื่อพอเถ่าใหญ่หนูหักภูมิสวรรค์อาตมาเขียนไว้ในประวัติพนอยู่พนจะว่าเถิงหลายเทศพนกับว่าหลายพนว่าเรื่องคุณธรรมเนื่อพอเถ่าใหญ่หนูหักและที่พเว่าเรื่อยๆเลยเป็นความกตัญญู กความกตัญญูกตะเวทีของญาปเาวนี้นุหักนี่ลายอลีเพ่นว่าสำพ่อเพ่นจังเหตเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพราะความกตัญญูกตะเวทีนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดีคนประเสริฐคนจะเหตเพื่อประโยชน์สุขของผู้อื่นได้เพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองได้ต้องมีความกตัญญูกตะเวทีเป็นพื้นฐาน นเล่าสู่ฟังอาตมากล่มาเราให้ฟังบอกบทดอกอันนี้คือคุณธรรมของคนหล,ลายอย่างเพราะฉะนั้นพวกเข้าทั้งหลายมาทำบุญทำกุศลทักกินานุปทานหาญาปุถานใหญ่บบแมนทำอุทิศให้พนไปสวรรค์แต่พวกเข้าทำนี่เอาความดีคุณความดีของพวกเข้าทั้งหลายบูชาความดีของเผิน เหมือนกันครับแสงประทบหน่อยไปเข่าห่วมครับแสงประทีบใหญ่ยอมได้แสงสว่างยังยิง่งใหญ่เพิ่นนั่นเหมือนกันครับดวงประทีบใหญ่เฮาเหมือนดวงประทบปน้อยแต่ว่าดวงประทบปน่อยเฮานี่ไปเอาร่วมเขากับดวงประทีบใหญ่กันยอมได้แสงสว่างใหญ่ เหมือนพวกเขาแต่งหลายทำบุญทำกุศลแล้วอุทิศบูชาคุณผืนนั่นคือเอาความดีไปหวมกับความดีเอาคุณไปหวมบูชาคุณผนมีคุหลายดังที่ได้กล่าวมานั้นก็ฉะนั้นมื่อนี้ศรัทธาของขณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธามาทำปุญญากตธิการ ทักกีนานุปทานอุทิศแด่องค์พะยอดแก้วสือว่าได้กระทําสิ่งที่นักปราดบัณฑิตทั้งหลายได้สรรเสริญเหมือนกันกัาองค์พะยอดแก้วได้กระทําเกิดมาแล้วยอมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อเพื่อกูลแก่สนทั้งหลายดังที่ได้กล่าวคุณผ่นมากข็ขออนโมธนาในกุศลกิริยา ุญญาก,กิริยาสำปะทะกิริยาที่พวกเขาทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญในวันนี้ท้าที่สุดแห่งการกล่าวธรรมกถาอัตมภาพในนามของสงฆ์ทั้งปวงซึ่งมีองค์พระลักแก้วมหาพุทธิบง์ญาทานใหญ่คำมาปัญญาวิจิตพร้อมด้วยพระยอดคำพระลักคำทุกรูปทุกองค์ ขออรัธนาเอาคุณแก้วอันประเสริฐคือพุทธธรรมสง์คุณแห่งองค์พระธาหลวงคุณแห่งองค์พรยอดแก้วจงร่วมลงเป็นตะวะเดสะพลวะปัจจัยโน้นนำสงพวกทานทั้งหลายผู้มีความดีมีความกตัญญูกตเวทีจงปราศจากทุกโศกโรคภัยพยาธิโรคคาอุปสรรคปัญหา เป็นผู้จเจริญขึ้นด้วยกุศลธรรมจเจริญขึ้นด้วยโพกัพั์สมบัติเกียรติคุณหยดความสุขดังปาถนาจเจริญขึ้นด้วยชีวิตอันประเสริฐโดยทั่วกันทุกหกทุกองทุกทานทุกคนเทินสาธุ